แหล่งที่มาของยาต้านจุลชีพ 1. จุลินทรีย์ เช่น เชื้อรา ได้แก่ ออกซิเตตราไซคลีน และคลอแรมเฟนิคอล 2. การสังเคราะห์ ได้แก่ ซัลโฟนาไมด์กรุ๊ป และควิโนโลนกรุ๊ป 3. กึ่งสังเคราะห์ ได้แก่ แอมพิซิลลิน และอะม็อกซิซิลลิน ยาต้านจุลชีพที่ใช้ในการควบคุมโรคสัตว์น้ำ เดิมนิยมใช้เกลือฟอร์มาลีนคอปเปอร์ซัลเฟต ต่อมาในปี พ.ศ. 2548 จึงเริ่มใช้ยาต้านจุลชีพในการรักษาโรคติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรีย โดยยากลุ่มแรกที่ใช้คือ กลุ่มยาซัลฟา โดยยาซัลฟาเมอราซีน จัดว่าเป็นยาต้านจุลชีพพวกแรกที่มีการแนะนำให้ใช้ในสหรัฐอเมริกา และได้รับการขึ้นทะเบียนให้ใช้เป็นยารักษาโรคฟูรันคูโลซิสในสัตว์น้ำ ยาที่อนุญาตให้ใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทย ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข มีทั้งหมด 12 ตัวยา คือ 1. อะม็อกซิซิลลิน มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้กว้างขวางทั้งชนิดแกรมบวกและแกรมลบ ลักษณะเป็นผงสีขาวหรือสีขาวนวล ใช้รักษาโรคติดเชื้อของระบบอวัยวะ เช่น ทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ทางเดินปัสสาวะ ผิวหนัง และหู 2. เอนโรฟลอกซาซิน เป็นยาปฏิชีวนะที่จัดอยู่ในกลุ่มตำรับยาเดี่ยว 244 ตำรับ ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีการดูดซับดีหลังจากผสมให้สัตว์กิน จากสูตรโครงสร้างมีการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการออกฤทธิ์ให้กว้างขึ้นทั้งต่อเชื้อแกรมบวกและแกรมลบ เป็นผลึกสีเหลืองอ่อน 3. ซาราฟลอกซาซิน เป็นยาปฏิชีวนะที่จัดอยู่ในกลุ่มตำรับยาเดี่ยว 244 ตำรับ ตามประกาศของกลุ่มสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อีกทั้งเป็นยาปฏิชีวนะในกลุ่มฟลูออโรควิโนโลน ซึ่งมีฤทธิ์การยับยั้งการทำงานของ DNA ไจเรส ซึ่งช่วยในการรักษาและควบคุมการติดเชื้อแบคทีเรียในสัตว์ปีกที่เกิดจากเชื้อเอสเชอริเชียโคไลและซัลโมเนลลา spp. มีสูตรโมเลกุลและน้ำหนักโมเลกุล 4. ออกโซลินิกแอซิด เป็นยาปฏิชีวนะที่จัดอยู่ในกลุ่มตำรับยาเดี่ยว 44 ตำรับ ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อีกทั้งเป็นยาปฏิชีวนะในกลุ่มควิโนโลน ใช้ต้านแบคทีเรียแกรมลบ และใช้ได้กับพวก
Staphylococcus aureus.
ยานี้จะมีการแพร่กระจายในเนื้อเยื่อปลาได้ดีกว่ายาออกซิเตตราไซคลีน ยานี้มีผลข้างเคียงอย่างมากต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้คลื่นไส้อาเจียน ท้องร่วง และปวดท้อง 5 ออกซิเตตราไซคลีน ยานี้ออกฤทธิ์อย่างกว้างขวาง ครอบคลุมเชื้อแบคทีเรียทั้งแกรมบวกและแกรมลบ เชื้อ
Anaerobic bacteria, Rickettsiae, Chlamydiae, Mycoplasma, Spirochetes protozoa.
บางชนิดออกฤทธิ์โดยตัวยาไปจับกับสารแมกนีเซียมบนส่วนพลาสมาเมมเบรนของแบคทีเรีย และเข้าไปอยู่ในไซโตพลาซึมของเซลล์ มีการรวมตัวกับส่วน 30S ของไรโบโซมในเซลล์ ซึ่งมีผลต่อการสังเคราะห์โปรตีนของเซลล์นั้นๆ
Sulfadimethoxine sodium and ormetoprim.
ยาซัลฟาออกฤทธิ์กว้างต่อแบคทีเรียทั้งชนิดแกรมบวกและแกรมลบ โดยการยับยั้งการเจริญเติบโตของการขยายตัวของแบคทีเรีย โดยจะไปขัดขวางการสร้างเมตาบอไลต์ที่สำคัญของแบคทีเรีย โดยฤทธิ์ยาซัลฟาจะยังไม่เกิดในทันทีหลังรับยา 7
Sulfadimethoxine sodium as trimethoprim.
ใช้ร่วมกับการป้องกันการติดเชื้อและช่วยขัดขวางการทำงานของเอนไซม์
Dihydrofolate reductase.
ที่เปลี่ยน
Dihydrofolate tetrahydrofolate.
ของกระบวนการสร้างโฟเลต นอกจากนี้ยังมีความสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบ
Sulfadimethoxine.
8
Sulfaminomethoxine trimethoprim.
การรักษาติดเชื้อจุลชีพในระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาท ระบบทางเดินอาหาร และระบบทางเดินปัสสาวะ
Sulfaminomethoxine.
9 Sulfadiazine และ Trimethoprim ใช้ร่วมกันป้องกันโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ รวมทั้งใช้รักษาโรคท้องเสีย ซึ่งออกฤทธิ์ต่อเยื่อหุ้มเซลล์ และผนังเซลล์ของเชื้อโรค Sulfadiazine และ Trimethoprim ยับยั้งการสร้างกรดโฟลิก และใช้รักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียที่ไวต่อยานี้ เช่น โรคติดเชื้อที่ผิวหนัง ทางเดินหายใจ และทางเดินปัสสาวะ เป็นต้น 11 Sulfamonomethoxine sodium รักษาการติดเชื้อจุลชีพในระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาท ระบบทางเดินอาหาร และระบบทางเดินปัสสาวะ Sulfamonomethoxine sodium Toltrazuril Toltrazuril TOTRAZURIL เป็นกลุ่มยาที่ใช้ในการฆ่า โปรโตซัวในระบบทางเดินอาหาร ได้ผลดีกับโปรโตซัวในกลุ่ม COCCIDIA ยาชนิดนี้ เป็นที่นิยมใช้ในสัตว์บกอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ สำหรับประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียนยาชนิดนี้เพื่อใช้ในสัตว์บกและสัตว์น้ำ TOLTRALURIL
ยาที่อนุญาตให้ใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทย ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 303 พุทธศักราช 2550 มีทั้งหมด 3 ตัวยา ดังนี้ 1. Chlorotetracycline Oxytetracycline Tetracycline ยากลุ่มนี้เป็นอนุพันธ์ของ hydronaphthacene ring ออกฤทธิ์หยุดการเจริญเติบโตของเชื้อ โดยยับยั้งการสังเคราะห์โปรตีน เมื่อยาเข้าสู่สัตว์น้ำแล้วจะเข้าไปขัดขวางการเจริญเติบโตหรือการขยายตัวของแบคทีเรีย การใช้กลุ่มยาเตตราไซคลิน ไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกับยาต้านจุลชีพหลายตัว เช่น กลุ่มยาซัลฟา 2. เดลตาเมทริน เป็นยาฆ่าแมลงประกอบด้วย ISOMER เพียงชนิดเดียวจาก STEREOISOMER จำนวน 8 ชนิดเป็นของแข็ง สามารถละลายได้ในเอทานอล อะซีโตน และไดออกเซน ออกฤทธิ์เฉียบพลันทั้งถูกตัวตายและกินตายมีกลิ่นเหม็นฉุนรุนแรง เป็นอันตรายต่อปลา กุ้ง ปู และสัตว์น้ำอื่น DELTAMETHRIN มีสูตรโมเลกุล C22H19Br2NO3 และน้ำหนักโมเลกุล 505.21 จีมอล 3. ฟลูมิควิน มีสูตรโมเลกุล เป็นยารุ่นแรกของยาปฏิชีวนะในกลุ่มควิโนโลนที่สังเคราะห์ขึ้นมา ใช้รักษาการติดเชื้อแบคทีเรียแกรมลบในทางเดินปัสสาวะและทางเดินอาหาร มีลักษณะเป็นผงหรือผลึกสีขาว ดูดซึมได้อย่างรวดเร็วและสมบูรณ์ในร่างกายสัตว์ เป็นสารก่อมะเร็ง และเกิดการบวมของเซลล์ตับ พิษต่อระบบสืบพันธุ์และตัวอ่อน FLUMEQUINE มีสูตรโมเลกุล C14C12FNO3 และน้ำหนักโมเลกุล 261.248 จีมอล ยาที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทย ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข สาธารณสุข ฉบับที่ 299 พุทธศักราช 2549 ได้ระบุว่าให้อาหารทุกชนิดมีมาตรฐาน โดยตรวจไม่พบการปนเปื้อนสารเคมีดังต่อไปนี้ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ตัวยา 1 คลอแรมฟีนิคอล เป็นยาปฏิชีวนะที่ได้จากการผลิตของ Streptomyces venezuelae ค้นพบในปี 1947 จากตัวอย่างของดินที่ได้จากประเทศเวเนซุเอลา ออกฤทธิ์อย่างกว้างขวางต่อแบคทีเรียทั้งพวกแกรมบวกและแกรมลบ อวัยวะเป้าหมายที่มีความเสี่ยงต่อการใช้ยาคลอแรมฟีนิคอลคือไขกระดูก โดยมีผลต่อระบบการผลิตเม็ดเลือด 2 ประการคือทาให้จานวนเซลล์หรือองค์ประกอบในเลือดลดลง pancytopenia และการตอบสนองของร่างกาย 2. สารในกระบวนการสร้างและสลายของกลุ่มไนโตรฟิวแรนสารกลุ่มไนโตรฟูแรนคือยาปฏิชีวนะที่สังเคราะห์ขึ้นนิยมใช้กันอย่างกว้างขวางในการรักษาโรคติดเชื้อภายในลำไส้และโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะของสัตว์จาพวกแพะแกะสุกร สูตรโครงสร้างของสารกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยวงแหวนฟูแรนเกาะด้วยไนโตรกรุ๊ปมีลักษณะเป็นผงสีเหลือง ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ละลายน้ำได้เล็กน้อย 3. มาลาไคต์กรีน Malachite Green และเกลือของสาร และสารในกระบวนการสร้างและสลายสารนี้มีฤทธิ์ในการต้านจุลชีพ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งชนิดแกรมบวกและแกรมลบ แต่มีผลต่อแบคทีเรียแกรมบวกมากกว่าแกรมลบ การนำมาใช้ประโยชน์ นำมาใช้เพื่อป้องกันหรือรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราและปรสิตเซลล์เดียว สมาชิกในกลุ่ม นางสาวนฤมล สงเล็ก นางสาวเนตรนภาสาลี นางสาวปริตาสุขาว นางสาวพลอยวิพัฒน์แสงสี นางสาวพันธิวามูเกม นางสาวไรฮาลาเสนชุม นางสาวสโรชินีสุดศรี นางสาวสิริกัญญาดำทิพย์